ดีดม่วนสุดมัน นางไหชื่นใจ ศิลปะไทยโกอินเตอร์
ว่าเป็นกิจกรรมโครงการดีๆจากตราแม่ครัวนั่นเองค่ะ
เรา ใช่ครับผมโครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัวนะครับตอนรักป่ารักชุมชนครั้งที่
ค่ะ
5 ครับ
ณวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 12 มิถุนายนนะคะตัวเลขสถิติที่รวบรวมมาแล้วจากกรมควบคุมโรคนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือยอดเนี่ยค่ะผู้ป่วยเนี่ยมากกว่าปีที่แล้วนะ 1.3 เท่าเลย
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับผมปออนนบและดรปอวีรินทิรานาทองบอจรัสในรายการ
ค่ะ 360 องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันนะคะกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
360 องศานิวโชว์ ถูกต้องครับผม ใช่ครับผมโชว์แล้วยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการแบบนี้เลย
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงินสำหรับสุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ครับ ถูกต้องครับผม
และคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่
สวัสดีครับอาจารย์ก๊
สวัสดี
ะ
อฟครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะโชว์ของเราจะได้รับชมนางไหแสนสวยค่ะ
โอ้ยชอบเลยเนี่ยนางไหชอบครับ
ใช่ไหม
ชอบมาก
ชอบมาก
เวลาเจอนางไหปุ๊บความสุขความบันเทิงเริงใจมาเลยนะคะ
แน่นอนส่วนผมปกติผู้ชายเขาจะต้องแบบตีโปงลางใช่ไหมครับแต่เราตีไม่เป็นไงเราอยากเป็นนายไหบ้างจะได้ไหม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อ๋อคุณอยากเป็นนายไห <laughs> เป็นนายไหได้
เป็นไหไหมเดี๋ยวตีให้เป็นไหไหม
ไม่เอาเดี๋ยวเจ็บ
เหรอเขามีนายไหเหรอ
ไม่น่าจะมีนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนางไหก็มาแน่นมากปกตินางไหเนี่ยหนึ่งโชว์ก็จะมีหนึ่งคน
อู้ ใช่ ใช่
อ้าววันนี้มาหลายคนเหรอ
วันนี้มาหลายคนผลัด
มากันเป็นทีมมากันเป็น
ว้าว
เปลี่ยนกันมาดีดไหเลย
ทีม และที่สำคัญเนี่ยจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราได้อย่างไรต้องติดตามค่ะ
ใช่ครับผมกับโชว์นี้เลยครับเปิดวงส่งนางไหกับช่วง 360 องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
โอ้โห สนุกสนานมากเลยนะคะ
น่ารักมากๆ
360 องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องพอเพียง น้องรัศาน้องเฟิร์ส น้องกิ่ง น้องพิมดาว น้องไข่มุก น้องเมี่ยวฟาง น้องพาพา และน้องโบตันจากสถาบันนาฏยภัทรนาฏศิลป์ไทย จังหวัดชลบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น่ารักสดใสมากๆดูแล้วอยากเซิร์งเลยครับ
เป็นไงล่ะคะ ลีลานางไหของเรา
ใช่ครับสุดยอด
นายไหเลยอดเลยเพราะเขามากันเยอะ
อดเลยวันนี้นะครับขอเป็นผู้ชมแบบน่ารักน่ารักนะครับแบบนี้ต้องขอคำคมวรรคทองจากจารย์ก๊อฟเลยครับ
ค่ะ
เห็นน่ารักน่ารักแบบนี้ต้องให้แบบนี้เลยนะแต่สนุกมากนะครับ
เชิญค่ะ
ครับ
ต้องให้คำคมวรรคทองว่าดีดม่วนสุดมัน
ค่ะ
นางไหชื่นใจศิลปะไทยโกอินเตอ
ว้า
เย
ร์
ว
้ นี่คือคำคมวรรคทอง
ชอบ อะไรที่ go inter นะคะ ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กำลังใจเชียร์น้อง
ใช่
ๆ ด้วย วันนี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
ครับผมกับช่วงหน้านะครับเรามาคุยกันด้วยนะครับกับช่วง360องศาทอล์กโชว์
สักครู่ค่ะ
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับน้องๆนักแสดงจากสถาบันนาฏยภัทรนาฏศิลป์ไทยจังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งตอนนี้มีน้องพอเพียงน้องรัศาน้องไข่มุกแล้วก็น้องพาพาเป็นตัวแทนเพื่อนๆ
ครับ
สักครู่เดี๋ยวจะมารวมตัวกันค่ะ มาพร้อมกับอาจารย์ผู้ฝึกซ้อมและควบคุมการแสดงอาจารย์วรนุชประจำญาติ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ช่วง
สวัสดีค่
ครับผม
นี้จะเป็นช่วงกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะอาจารย์
ะ
ถูกต้องครับ
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับเมื่อกี้อาจารย์ได้ให้คำคมวรรคทองไว้ด้วยดีดม่วนสุดมันนางไหชื่นใจศิลปะไทยโกอินเตอร์ครับอาจารย์
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาเราเห็นนางไหเนี่ย มันจะมาคู่กับวงโปงลาง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาดูวงโปงลางผมไม่เคยดูวงเลยผมดูแต่นางไห <laughs> เพราะจะมีความสนุกไงแล้วดีดโอ้โหมันม่วนมัน
โอ้โห ค่ะ
ครับ
แล้วนางไหทำให้เราดูชื่นใจและน้องๆเขาก็ทำให้เราดูชื่นใจทั้งชุดทั้งท่าทางและลีลาครับและที่สำคัญก็คือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานได้เพราะฉะนั้นดังไกลโกอินเตอร์ได้แน่นอนถ้าเราทำโชว์ดีอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ นั่นคือการขยายคำคม
นะครับผม
ใช่
วรรคทองของอาจารย์นะคะตอนนี้ได้เวลากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินแล้วค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับผมพูดถึงจุดเด่นของโชว์นี้หน่อยครับทำไมเราถึงเลือกในการแบบนางไหมาทำเป็นโชว์นี้ครับผม
เพราะว่า หนูคิดว่ามันจะสนุกสนานนะคะ เวลาผู้ชม ได้ชมการแสดงเนี่ย
ครับ
ก็จะได้รู้สึกสนุกสนานแล้วก็มีส่วนร่วมไปกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยเลือกการแสดงชุดนี้มา
ซึ่งเป็นการแสดงของภาคอีสานเนาะเวลาคนเห็นโชว์ของเราก็จะสนุก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ถามสิคะถามว่าทำไมถึงมีแต่นางไหคะ
ครับผม ผมอยากรู้เพราะว่าผมเวลาผมเห็นนางไหดีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาไม่มีแบบนายไหหรือผู้ชายบ้าง
นางไห
ทำไข้องใจมาก
ซึ่งปกติมี
นะ
ทำไมไม่มีนายไห
ไหมครับปกติมี
จริงๆน่าจะเป็นที่เป็นแบบผู้หญิงผู้ชายที่เป็นก๊อบแก๊ปมากกว่าค่ะเขาจะคนละแบบกัน
อ๋อเข้ามาเป็น
ค่ะชายหญิงเหมือนกันค่ะอันนั้น
คู่
แต่
ก็จะ
มาจอ
นายไห
เป็นอีกแบบ
ยกัน
จริงๆไม่มี
หนึ่ง ค่ะไม่ค่อยค่ะไม่
นะครับผม
ที่ไม่มีอาจจะเป็นเพราะว่าลีลามันต้องอ่อนช้อยมันจะต้องแบบ
ผู้ชายหลายๆคนก็อ่อนช้อยได้นะครับ
อะไรอย่างนี้ด้วย
ก็อ่อนใจได้ <chuckles>
นะแล้วก็เลยก็เป็นนางไหวันนี้ก็เลยเป็นนางไหมาทีเดียวแบบโอ้โหเป็น10เลย
แต่ นางไห ใช่แต่แปลกตามากเรื่องของเครื่องแต่งกายสดใสมากเครื่องแต่งกายชุดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
สีสวยมากค่ะ
ก็เครื่องแต่งกายในชุดนี้นะคะ แบบว่าคือหนูอยากจะนำเสนอผ้าขาวม้าค่ะ
ขอแบบเลย
เพราะฉะนั้นขอเชิญ
ที่
ขอแบบเลยแบบเลยตรงก
นางแบบมาเลยนะคะ
มีหลากสีหลากลายนะ
ลางเลยครับน้อง
ตรงกลางเลยค่ะเชิญค่ะ
คะอย่างเช่นที่วันนี้นำมาเสนอค่ะ มีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูที่น้องๆเมี่ยวฟางและน้องเฟิร์สได้มาโชว์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ หนูอยากจะนำเสนอการแต่งกายของสถาบันของนาฏยภัทรนาฏศิลป์ไทยอะค่ะ ที่ได้
อืม
เอามาสร้างสรรค์นะ
แสดงความคิดสร้างสรรค์ของกระโปรงนะคะ แล้วก็เกาะอก
อืม
แล้วก็ผ้าพันอกค่ะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก็เรียกว่าเป็น
คือทำมาจากผ้าขาวม้า
เป็นการประยุกต์ใช้
การนำผ้าถุงมาออกแบบประยุกต์ใช้ให้ทันสมัยมากขึ้นนั่นเองนะคะขอบคุณมากค่ะน้องฟางกับน้องเฟิร์สนะคะ
แล้วเครื่องประดับก็สวยงามด้วยขอบคุณนางแบบทั้งสองด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่า
นั่นคือชุดการแต่งกาย
จะไปโชว์ที่ญี่ปุ่นด้วยเหรอครับ
ค่ะค่ะ
จะไปโชว์ที่ญี่ปุ่น
ใช
ใช่ค่ะ
ด้วยเล่าให้ฟัง
่
ใช่ค่ะค่ะเรามีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ การเตรียมตัวของพวกเรานะคะ ก็ขยันหมั่นฝึกซ้อมค่ะ เพื่อที่จะเกิดความภาคภูมิใจให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ ให้ชาวต่างชาติได้รับชมค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอกำลังใจจากทุกๆคนด้วยค่ะ
น
แล้วคิดว่าที่จะไปที่ญี่ปุ่นนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมพิเศษขึ้นไปอีกไหมคะ
ี่ไปโชว์ในงานอะไรนะครับ
ก็อาจจะต้องฝึกซ้อมเพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
จากที่โชว์วันนี้
detail อะไรที่น่าสนใจแล้วก็จะใส่เต็มอยู่แล้วค่ะให้มันเกิดความสนุกสนานค่ะ
ไปโชว์เสร็จแล้วกลับมา อย่าลืมมาที่นี่อีกนะคะ
กลับมาเราอยากมาที่นี่อีกอยู่แล้วค่ะ
นี่ครับผม
น้องพูดหน่อยค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไง
หนูรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มาเผยแพร่วัฒนธรรมของไทย
ที่นี่
หนูอยากจะขอบคุณพี่ๆทีมงานค่ะ เพราะว่าพี่ทีมงานตอนที่หนูตื่นเต้นให้กำลังใจหนูตลอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่
นี่น่ารักมาก
พี่ทีมงานของเราน่ารักอยู่แล้วนะ
า
น่ารักด้วยให้กำลังใจด้วยอีกคนหนึ่งครับ
คะเชิญค่ะ
ค่ะ
หนูขอพูดเรื่องจุดเด่นนะคะ
ครับผม
ค่ะ
จุดเด่นของการแสดงชุดนี้คือผ้าขาวม้าทางพื้นบ้านภาคอีสานค่ะ
อืม
อืม
หนูเชื่อว่าผ้าผืนผ้าขาวม้าของเราไม่แพ้ชาติใดของโลกเลยค่ะเพราะผ้าขาวม้ามีทั้งเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
อืม
มีทั้งประโยชน์ที่หลากหลาย สามารถต่อยอดเข้าสู่ระดับโลกได้เลยค่ะ
ครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับนี่คือโชว์ของเรานะครับผมและตอนนี้ครับอาจารย์ครับตัดสินโชว์นี้หน่อยครับผม
นั่นคือการกลั่นข้อมูลของเรา
ครับโชว์ชุดนี้ที่แสดงออกมาแล้วก็ที่กลุ่มทั้งอาจารย์และน้องๆพูดเนี่ยเป็น2โชว์ในพร้อมกันนะครับก็คือ1โชว์คำว่า Festival ถ้าถามผมนะมันคือการลำนางไห
ค่ะ
อืม
อีกอันหนึ่งคือคำว่าใน Soft Power เนี่ย Festival คือ F1 อีกอันหนึ่งคือคำว่าแฟชั่น
ครับ
ซึ่งน้องๆเลือกในเรื่องของผ้าขาวม้านายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยก็พยายามนำผ้าขาวม้าเนี่ย go inter นะครับผมเชื่อว่า
อืม
ธีมเนี่ยมันจึงคลุกกันอยู่ ระหว่าง festival ก็คือโปงลางกับนางไหกับทางด้านผ้าขาวม้าแต่นี้มาดูก่อนนะครับว่าโปงลางเนี่ยจากภาพที่ออกมาเนี่ยก็คือว่าโปงลางจะเริ่มต้นมีศิลปินทางจังหวัดกาฬสินธุ์คิดโปงลางในปี 2529 แสดงว่าวงโปงลางเนี่ยเกิดมาไม่นาน
ครับ อืม
แต่พินไหหรือว่าไหซองเนี่ยซึ่งเป็นไหปลาร้าเนี่ยจะเอาหนังสติ๊กหรือยางเนี่ยเข้ามาดีดแต่ตอนนี้มันมีพิณหรือว่าเบสไฟฟ้าเนี่ยพิ
ค่ะ
อืม
นเบสไฟฟ้าเนี่ยมาแทน เพราะนางไหจึงเป็นนางรำที่มาแสดงท่าทางและเรียกโฟกัสการสนใจ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่ทางโชว์เนี้ยดึงออกมาคือดึงเอาคำว่านางไหออกมา และใช้เสียงเพลงบรรเลง
เพราะว่าพอได้ยินคำว่านางไหทุกคนจะคาดหวังความสนุกละ
ครับ
ใช่แล้วโปงลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการตัดตอนเอาเฉพาะนางไหเข้ามานะครับแล้วมีท่ารำนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
festival พอจะได้นะครับจุดแรกก่อนทางธุรกิจเนี่ยหอการค้าเนี่ยเคยคิดนะฮะสิ้นปีเนี่ยจะจัดงานนะฮะปลาร้าหมอลำนะ
ค่ะ โอ
เพราะถือ้เป็น
อืม
festival สำคัญของอีสานดังนั้นเนี่ย festival ได้ตอนนี้กลับมาดูทางด้านแฟชั่นคือผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าของเราดูโดดเด่นก็จะมี 2 สี
ค่ะ
2 ลาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การรำโอเคมีไหโอเคมี blocking โอเค
ชุดสวย <laughs> ค่ะ
ชุดสวยนะครับแล้วก็รำสวยแล้วก็ไหปกติมี5ก็เปิดว่างไว้1เพื่อให้นางรำเนี่ยเอาไหมาวางแล้วรำ
อืม
ประเด็นของผมคือจะไปญี่ปุ่นเนี่ยผมอยากช่วยเติมเนาะ
อ๋อ
หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าทำไมไม่โชว์ผ้าขาวม้าเยอะกว่านั้น มันหลากสีได้ฮะนางไหไม่เป็นต้องมีสีเดียวกันเพราะนางไหจะมีการรำทุกคนอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
เป็นสีนพเก้าเลย9สีอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ๋อ
ใช่ ใช่ โชว์ลายผ้าขาวม้าโชว์แฟชั่นและทำ
ค่ะ
blocking เดินแฟชั่นแล้วมาทำท่าไหแต่ในการนางไหทั้งหมดเป็น
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นหางเครื่องนางไห
อืม
เต้นเหมือนเต้นต่างแต่ตัวนางไหหลักเนี่ยเต้นนำ
ครับ
อืม
ควรจะมีโปงลางที่ขนง่ายไม่ต้องใช้ไม้แต่มีคนหนึ่งโปงลางและอีกคนนางไหนะครับเพราะนั้นมันทำให้โชว์ชุดนี้คือ
อืม
อืม
แฟชั่นโชว์นางไหและเป็นโปงลางกับไหซองเข้ามาประกอบกัน
แล้วผ้าขาวม้าด้วยนะคะ
และผ้าขาวม้าจะโชว์จะ
อืมดีนะอาจารย์ได้ของ
คลี่ผ้าขาวม้าโชว์ลายผ้าขาวม้าตัดไงก็ได้ไม่เป็นต้องเป็นผ้าซิ่นผ้าขาวม้านะเอาผ้าขาวม้ามาตัดเป็นผ้าถุงก็ได้เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลโชว์ชุดนี้
อืม
ดีนะครับขอตัดสินเลยครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาละค่ะวันนี้รู้สึกว่าชมก็เยอะชมก็เยอะแต่ขอเพิ่มก็เยอะเหมือนกัน
เอาละมาลุ้นไปพร้อมกัน เชิญเลยครับ
<laughs> เขาเรียกว่าชมเยอะมากแต่อาจารย์ขอเพิ่มหลายอย่างเลยนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นน้องๆจะได้อะไรในวันนี้
มาลุ้นว่าจะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
ลุ้นเลย ลุ้นลุ้นลุ้น ได้ไหม
ถือว่าเป็น
โชว์ชุดนี้น่าจะสร้างเสียงกรี๊ดให้กับชาวต่างชาติได้อย่างดีครับเพราะจังหวะมันถ้าเต้นนั้นมันแต่ความสับสนว่าจะโชว์แฟชั่นหรือโชว์การรำของนางไหให้โดดเด่นกว่านี้ชัดเจนกว่านี้กลับมาจากต่างประเทศมาเจอหน่อยครับเพราะครั้งนี้ขอให้สุดปังพลังฮอตครับ
ได้อยู่แล้วนะ
เย้ ได้สุดปังพลังฮอตนะครับผมให้กำลังใจนะครับ
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจไปโชว์กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วมาอีกนะคะ
ยินดีด้วยครับอาจารย์ครับผมครับ
ถูกต้องครับผม
มาคว้าซุปเปอร์ไปให้ได้นะคะ
และเรายังอยู่กับเรานะครับยังมี News Update รวมถึงรักสุขภาพ 360 องศาตอนนี้พักสักครู่เดียวครับพร้อมๆกับน้องๆจาก
ใช่ค่ะ
สถาบันนาฏยภัทรนาฏศิลป์ไทยจังหวัดชลบุรีเพราะทุกๆคนสุด
สุดปัง
สุดปังพลัง
ปังพลังฮอต
พลังฮอตเดี๋ยว
ฮอต
ครับ
กลับมาค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
ยังอยู่กับ 360 องศานิวโชว์นะครับผมและช่วงนี้คือ
กลับเข้าสู่ ใช่ค่ะ กลับมา
News Update คืออยากจะเล่าให้ฟังมากๆนะครับ
อยากเล่ามากกลับมาในช่วง News Update นะคะที่อันกันจะพูดแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่า
ครับผม ใช่สำหรับโครงการดีๆของเรา
เป็นกิจกรรมโครงการดีๆจากตราแม่ครัวนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมโครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัวนะครับตอนรักป่ารักชุมชนครั้งที่
ค่ะ
5 ครับโดยบริษัทจิ้วฮวดจำกัดบริษัทตราแม่ครัวจำกัดร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดครับรวมพลังทุกภาคส่วนเลยทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนจิตอาสาทั่วประเทศพร้อมทั้งดารารักโลกด้วยใช่ไหมครับพี่ปอมีใครบ้างฮะ
ใช่แล้วค่ะเห็นไหมคะตราแม่ครัว ตราฉลาดทองและตราแม่ครัวฉลาดทอง รวมพลังกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะคะพี่แซคธนินวัฒน์นำทีม
ครับผม ครับ
มีคุณอัศวินกาญจนาวิสิทธผลที่ปรึกษา
อ๋อ
ท่านประธานกรรมการบริหารของบริษัทตราแม่ครัวจำกัดบริษัทจิ้วฮั่วจำกัดแล้วก็เป็นผู้จัดการโรงงานด้วยนำแฟนข่าวของเรา
นี่เลย
20 ชีวิตที่ random มาได้ค่ะ ปลูกป่าชายเลน
ใช่ครับ
บนพื้นที่กว่า 5 ไร่จำนวน 1,000 ต้นบริเวณป่าน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เพื่อฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ของชายฝั่งทะเล
ครับ
พร้อมกับพาเหล่าจิตอาสาผู้โชคดี
อืม
20 ท่าน แล้วก็เมื่อสักครู่น้องปอถามว่าดารารักโลกมีใครบ้างใช่ไหมคะ
มีใครบ้างครับที่ไปกับเราวันนี้
มีน้องกระต่ายอาสยามนะคะ น้องแอนนาเสือของเรา
อ๋อ โอ้
น้องก๊อฟอนุวัฒน์แล้วก็น้องไฮสรุนสธรพิธีกรของเรานั่นเองนะคะ
ครับ ถูกต้องครับผม
ไป เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน ไปทำงานฝีมือทำตุ๊กตา แล้วก็ทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองเขาแข่งขันกันสุดฤทธิ์เลยค่ะคุณจากเมนูเด็ดนะคะ
นี่บรรยากาศน่าสนุกมาก
โดยมีหัวหน้าทีมก็คือดารารักโลกแล้วก็ยังไปเพาะเห็ดให้กับน้องๆที่โรงเรียนด้วยเขาเรียกว่าไปปลูกผักสวนครัวเพาะเห็ดนะคะ
ครับ ครับผม
ส่งกำลังใจให้ความรัก แล้วก็ให้อาหารที่ปลอดสารพิษกับน้องๆด้วย
อืม
เป็นการทำความดี
โอ้โฮ
ในการที่เรารวมพลังกัน แล้วแท้งน้ำเห็นไหมคะ แท้งน้ำใหญ่มากแท้งน้ำจากตราแม่ครัว
ครับ ตราแม่ครัว
มอบแท้งน้ำให้กับน้องๆ เพื่อใช้ในเรื่องของการเกษตรด้วย นั่นคือโครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณศิลปินดารานักโลกที่ตั้งใจมากๆนำพาแฟนข่าวทำกิจกรรมแบบสุดยอดจริง ๆ
ครับผม
สำคัญที่สุดคือการที่ได้ไปกราบสักการะบูชา พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่เป็นมงคลและเป็นขวัญกำลังใจพวกเรามากๆ
อืม
เห็นไหมคะ ทุกคนสนุกสนานมากเลย
ครับผมสนุกสนานมีความสุขมากนะครับ
ต้องขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
ครับผมและนี่คือ News Update ของเราครับผมส่วนช่วงนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องสุขภาพกันต่อเป็นเรื่องของไข้เลือดออกซึ่งตอนนี้กำลังระบาดเลย
ค่ะ โอ้ ใช่แล้ว
นะครับเราไปพบกับช่วงรักสุขภาพ 360 องศาเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ช่วงของรักสุขภาพ 360 องศากับคุณปูพัชรินทร์พรนาทองผอจรัสสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ปู
ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
นี่ก่อนคุณเล่าขอนิดนึง
ค่ะ คะ อะไรคะ
น้องๆโรงเรียนที่เราไปเพาะเห็ดให้คือโรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงามนะคะ
แน่นอนค่ะปุ๊กก็ไปด้วยน้องๆน่ารักมากๆ
เมื่อสักครู่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ร่วมกันแบบว่าช่วยกันมากๆแล้วก็ทีมข่าวทุกคนแฟนข่าวทุกคนก็สนุกสนานมาก
ใช่แล้วปลูกผักสวนครัวแล้วก็ต้องรณรงค์เพิ่มเติมนะคะเรื่อง
ครับ
ๆค่ะ
ของโรคไข้เลือดออกนี่ต้องช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงด้วยเพราะอะไร
แน่นอน ใช่ค่ะ
อืม
คะเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้นะคะก็คือณวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่วันที่1มกราคมจนถึง12มิถุนายนนะคะตัวเลขสถิติที่รวบรวมมาแล้วจากกรมควบคุมโรคนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือยอดเนี่ยค่ะผู้ป่วยเนี่ยมากกว่าปีที่แล้วเนี่ย 1.3 เท่าเลยนะคะนั่นก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
โอ้
34,000 กว่าราย 32,000 กว่ารายแล้วนะคะก็เลยมีมาตรการออกมาว่า4เน้น4เดือนนะคะเรามาดูกันว่า4เน้น4เดือนที่ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าอยากจะควบคุมไม่ให้มันมากไปกว่านี้เพราะว่าต้องการลดให้เหลือประมาณแค่ประมาณ
อือหือ
30% จากที่คาดการไว้ว่าในเดือน
ครับ
อืม
มิถุนายนนะคะมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ย4เดือนนี้เนี่ยคือเขาจะพยายามลดให้เหลือประมาณ 100,000 คนเพราะว่าจริงๆแล้วคาดการคือ
โอ
อันนี้
้
153,000 เลยนะคะที่จะ
เกินไปแล้ว
น่ากลัวมาก
เกิดขึ้นนะคะคาดว่าผู้ป่วยจะสูงประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือเมื่อกี้ที่บอกว่าพบผู้ป่วยมาก 30,000 กว่ารายเนี่ยก็คือกระจายอยู่ใน 22 จังหวัดแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว
อืม
38 รายนะคะและส่วน
ครับ
อืม
มากก็จะเป็นผู้สูงอายุด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าติดเยอะๆจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็น 5-14 ปีก็คือเป็นน้องๆเด็กๆนะคะแล้วก็เรื่องของจังหวัดที่มีการระบาดมากๆก็อย่างเช่นน่านเชียงรายแม่ฮ่องสอนแล้วก็บึงกาฬค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมี4มาตรการนะคะ4เน้น4เดือนมาตรการแรกการเน้นอย่างแรกก็คือเน้นเฝ้าระวังโรคแล้วก็ยุงพาหะลด เรื่องของลูกน้ำยุงลายให้เหลือร้อยละ
อืม
5อันนี้คือ 1อย่างนะคะ
ครับ
ค่ะทำลายแหล่งเพาะพันธุ์
อย่างที่ 2ใช่แล้วค่ะทำลายแหล่งเพาะพันธุ์อย่างที่2ก็คือการตอบโต้และควบคุมยุงพาหะโดยที่หน่วยงานสาธารณสุขกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะร่วมกันจัดการในตามหลักวิชาการให้อย่างเข้มงวดมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือการวินิจฉัยแล้วก็การรักษาที่รวดเร็วค่ะถ้าหากว่ามี
อืม ครับ
อืม
ผู้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อเนี่ยนะคะก็คือจะต้องไปตรวจอย่างรวดเร็วเขาเรียกว่ามีชุดตรวจไข้เลือดออกแบบรวดเร็วด้วยจะต้องคัดกรองให้เร็วและอย่างที่4ก็คือเน้นการสื่อสารเรื่องความเสี่ยงให้กับร้านขายยารวมทั้งสถานบริการทางการแพทย์งดจ่ายยากลุ่ม
อืม
NSAID ให้กับผู้ป่วยค่ะเพราะว่าจะทำให้เลือดออกมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ครับ
นับจากนี้ไป
ครับผม
4 เดือนนะคะกับ 4 มาตรการสายด่วนกรมควบคุมโรค
ค่ะ
1422 ย้ำอีกครั้ง 1422 ค่ะนั่นคือรักสุขภาพ
ครับผม
360 องศาของเราในวันนี้และตอนนี้เราอยู่กับน้องๆนะคะจากสถาบันนาฏยภัทรนาฏศิลป์ไทยซึ่งกำลังจะไปโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
ถูกต้องเป็นกำลังใจให้
วันนี้รับไปสุดปังพลังฮอตเริ่มต้นก่อนแล้วกลับมาเอาซูเปอร์นะคะอย่าลืมไปเติมความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้มีพลังมากขึ้นให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะ
ครับผม
นี่คือตัวอย่างโชว์ดีๆที่รอท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 กดหมายเลข 30 ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่นะครับผมกับรายการ
30 360 องศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
300 องศานิวโชว์สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ดีดไหส่งนาง